สวัสดีครับ วันนี้พบกันในมุมมองที่ แปลกนิดนึงมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้า 361 Biospeed Future นะครับ ก็เรียกว่าลัดคิวกันมาเลยคู่นี้จากหลายๆคู่ที่ยังไม่ได้รีวิวกัน เพราะไอ้คู่นี้มันเป็นรองเท้าที่ พาผมไปทะลุ limit ของตัวเองมาแล้วนะครับ เรียกอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ มันพาทะลุ limit จริงๆนะครับ คือ เดี๋ยวขอเปิด Garmin Connect คู่นี้ ต้องบอกกับทุกท่านไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นรองเท้าเฉพาะทางมากๆ มันไม่ใช่รองเท้าที่ทุกคนจำเป็นต้องมีนะครับ มีไม่มีไม่เป็นไรคู่นี้ก็คือ ถ้าท่านเป็นขาแรง ท่านสามารถเอาไปแข่ง 5 โล 10 โลได้แบบสบายมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช่ขาแรง อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นขาแรง ผมว่าเราเอามันอยู่แค่ใน track ก็พอในวัน interval นะครับ เราเอาไว้ interval ไว้ลงคอร์ดแค่นี้พอแล้ว เรา อย่าเอามันไปทรมานร่างกายเลยทำไมผมถึงพูดว่าทรมานร่างกาย ต้องอย่างนี้คือไอ้คู่เนี้ย มันวางตลาดอยู่กลุ่มเดียวกับพวก Takumi Sen นะครับ Adidas Takumi Sen Nike Streakfly อะไรอีกอะ นึกไม่ออกละ <laughs> คือมันออกแบบมาเป็นรองเท้าสำหรับการซิ่งในระยะสั้นๆนะครับ แข่ง 5 โล 10 โลนะครับ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะพิเศษกว่าตัวอื่นในตลาดที่เป็นตัว 5 โล 10 โล Streakfly นะครับ มีแค่แผ่น Pebax เล็กๆ อยู่กลางเท้า Takumi Sen มี Energy Rod แต่เป็น ไนลอนไฟเบอร์กลาสนะครับ แต่เจ้าตัว Biospeed Future เขาให้เป็นแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ Quick Bone มาเลย ถึงแม้มันจะมีความอ่อน นิดนึง และโฟมมันจะบางกว่าตัวอื่น ตัวอื่นในตลาดนะครับ ที่เป็นพวกรองเท้าซิ่งระยะสั้นอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่โฟมจะอยู่ความสูงประมาณ 33 ประมาณนั้นที่ส้นนะครับ ส่วนหน้าก็ drop แล้วแต่กันไป แต่ไอ้คู่นี้ ตามสเปคคือ 19 มิล แต่ผมวัดจริงนี่เลยนี่ vernier caliper เนี่ยนะ มาวัดกันให้ดูต่อหน้าเลยฮะ อ่ะ โอ้ ขออภัย เวอร์เนียนี้ก็ไม่ค่อยจะนี่สักเท่าไหร่ โอเค เนี่ยมันประมาณ 27 28 มิลแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างบางและ drop 4อ่ะถ้าสมมุติ 28 ก็ขนาด 24 ประมาณนั้นนะครับ แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใส่มาผนวกกับโฟมที่มีความบางกว่าโฟมตัวอื่นในตลาด มันจะทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่ ประมาณนึงแต่ไม่ได้แข็งขนาดว่าแข็งจนแบบแย่จนสะท้านเข่าสะท้านขา แต่สิ่งที่จะมาสะท้านคือบริเวณฝ่าเท้าของเรานะครับ เพราะว่านอกจากแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ทุกท่านเห็นเอาโซตรงนี้ไหมครับ วันนี้ผมอัด 4K 60 เลย ผมอยากให้เห็นกันชัดๆนะครับ เอาโซของเขาเนี่ยที่มันมีความเป็นดอกขนาดนี้ เวลาอยู่ใน track เนี่ยมันจิกแบบ เรียกว่าน้องๆรองเท้าตะปูเลยก็ว่าได้อะครับ คือทุกท่านเห็นไหมนี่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  มันจะนูนไปด้านหลังย้อนอะเออมันจะย้อนอะเวลากดไปแล้วมันจะจิก จิกแบบสุด สุดปลายอย่างนี้เลยนะครับ สุดอย่างนี้เลยอะเออ สุดแบบสุดเลย แล้วก็ดีดตัวส่ง แล้วแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ของเขาด้านในนะครับเขามีการผ่าตรงนี้นะเออเขาผ่าเป็น2ซีกด้านซ้ายด้านขวา ผ่าเพื่ออะไรนี่จะให้เห็นว่าสุดปลายจริงๆนะมันยังเปื้อนเลย ไม่รู้เห็นป่ะในกล้อง แต่เนี้ยทำไมยังขาวอยู่ไปวิ่งใน track มาแต่ผมกลับมาผมรีบล้างเลยทำไมผมถึงล้างเลย เพราะว่าเหงื่อมันชุ่มมากๆนะครับ เพราะว่ามันวิ่งเร็วมากแล้วก็ <coughs> ชื้นๆ โฟมของเขาเป็นโฟม CQT Extreme นะครับ ซึ่ง เอาจริงๆผมว่าจูนมันนุ่มกว่าใน Fury Future นะครับ ตัวนั้นจะมีความแน่นกว่า แต่ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดลองดูนะ นี่นี่นี่ผมจะบีบให้ดู เห็นไหมว่ามันค่อนข้างจะนุ่ม แต่ผมเพิ่งจะสังเกตได้อย่างหนึ่งกับ character ของโฟม CQT Extreme คือมันเป็นโฟมที่ มันมีระยะยุบนะ แต่มันจะยุบแค่จุดเดียว ยุบยุบแล้วมันกึก พอกึกแล้วมันปึ้งเลย เวลาคืนตัวคือมันคืนไว มันจะไม่ได้ค่อยๆคืนนะครับ ทีเนี้ยท่านที่ชอบโฟมนุ่มๆ อย่างเช่นโฟม Zoom X เวลาเดินในคู่นี้คล้ายๆนะ เออ มันมีความนุ่มนะ แต่ว่าเวลาวิ่งมันจะไม่นุ่ม มันจะไม่ยุบเท่า Zoom X Lightstrike Pro คล้ายไหม ผมว่านุ่มนวลกว่า Takumi เออ คู่นี้นุ่มนวลกว่า Takumi นะ นุ่มนวลกว่า Takumi ในการวิ่งนะครับ นุ่มกว่า Takumi ใส่สบายกว่า Takumi ดีดพุ่งแรงกว่า Takumi มาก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  Takumi สำหรับผมนิยาม ถ้าเกิดท่านเคยฟังผมรีวิวคือ มันเป็นรองเท้าที่ไม่ได้ลากเราไปสู่จุดศักยภาพที่แบบเกินตัว แต่มันจะไปแค่ศักยภาพเต็มที่ของตัวเรา คือเรามี 10 ก็วิ่งได้ 10 จะไม่ลงไป 8 ไป 9 แต่ไม่ขึ้นไป 11 12 จะอยู่แค่นั้น แต่ไอ้คู่เนี้ย มันพาเราไปเกิน limit พาไปเกิน limit จุดแรกที่พาไปเกิน limit คือน้ำหนักที่เบา ไอ้คู่เนี้ยไซส์ผมไซส์ 45หนักแค่ 195 กรัม เบาขนาดไหน เบากว่า Flame 3 อยู่ 40 กรัม เบากว่า Biospeed 3.0 Pro อยู่ 20 กรัม อ่ะ เบาขนาดนั้นเลยนะครับในไซส์ 45 พอน้ำหนักมันเบา มันไม่เป็นภาระขาเราเวลาเรายก แล้วผนวกกับไอ้ตัวดอกเอาโซที่จิกมากๆ ตรงส้นมีนะเอาโซ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้หรอกเวลาเราวิ่งด้วยความเร็วขนาดนั้น มันจิกแล้วมันเกาะสุดแล้วมันงอด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ของมัน และโฟมที่ยุบลงมานิดเดียวแล้วคืนพลังเลย มันพาให้เราทะลุ limit ของเรา ทะลุ limit ในที่นี้หมายถึง heart rate ของผมทะลุ limit 209 ครั้งต่อนาที นี่คือ new high ของผมเลย ส่วนเรื่อง pace เรื่องความดีดเด้ง อันเนี้ยวันนั้นผมวิ่งอยู่ทั้งหมด 3 ระยะนะครับ ก็คือ 200 เมตรนะครับ หลังจากที่ทำการดิว อยู่กับที่ 6 นาทีของโค้ชเนสอย่างแสนสาหัสเสร็จ วิ่ง 200 เมตรนะครับ ก็อยู่ที่ pace 3.03 ระยะ 9 ได้ 1.7 เมตร ซึ่งผมไม่เคยทำ pace นี้ได้เลย ถึงแม้จะเป็นระยะสั้นๆก็ตาม แต่ผมก็ไม่เคยที่จะ 200 เมตรอะที่แบบ pace 3.03 อะ อาจจะคิดว่าสั้นๆ แต่หลังจากนั้นคือวิ่ง 3,000 เมตรกับคู่นี้นะครับ 3,000 เมตรในลู่ยาง ก็จบที่ pace 4.36 นะครับ ถึงจะไม่ได้แรงมากแต่กับคนอย่างผมผมก็ถือว่ามันแรงมากๆแล้วนะครับ คือไอ้คู่นี้มันไม่เป็นภาระ แต่มันจะเค้นเรานิดนึงคือ ท่าวิ่งของเราอะครับ มันจะเตะขาสูงเลยด้วยความที่มันจิกมากๆอะมัน ท่าฟอร์มท่าวิ่งมันสวยนะคู่นี้ ground contact time ไม่ต้องพูดถึงคือต่ำสุดขีดอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ยุบไม่แช่ ไม่มีจังหวะให้เราแบบได้พักเลยคือมันจะไปแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะครับ pace 436 รอบขาก็อยู่แบบ190 กว่า ความยาว9แบบ 1.5 เมตรอะไรเงี้ยซึ่ง ความยาว9มันเกินกว่า limit ที่ผมเคยทำได้อะด้วยความที่มันเบาแล้วมันจิกด้วยมั้งความดีดก็ดีการเข้าโค้งของคู่นี้ จะให้ดูว่าแพลตฟอร์มด้านหน้ามันกว้างมากนะครับแล้วนอกจากความกว้างของมันยังมีการแบ่งแผ่นคาร์บอนเป็นซ้ายกับขวา นะครับคือมันเป็นผ่ากลางแต่ตรงท้ายมันติดกันนะเป็นเต็มแผ่นนะ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยครับเวลาเราเลี้ยวใน track ฝั่งที่งอมันก็จะงอแบบให้ตัวได้ ตรงนี้มันจะไม่เกิดการฝืนเวลาเข้าโค้งมันก็จะเข้าโค้งได้อย่างมั่นคงมากๆด้วยความกว้างของมันด้วย ผมเพิ่งสังเกตว่าเขาเหมือนจะเคลือบๆอะไรที่เอาโซมาพอวิ่งไปมันก็จะมีการ ลอกออกบ้างนะครับ แต่ว่านี่อันนี้คือวิ่งไป8กิโลวันนั้นก็ไม่มีรอยนะขณะวิ่งใน track ที่ปกติจะกิน ลู่อยู่พอสมควรนะครับ วิ่ง 3,000 เมตรเสร็จแล้วทำอะไรต่อ โค้ชให้วิ่ง 400 เมตรพัก 30 วิอ่ะ รอบแรกผมซัดได้เลย pace 3.28 นั่นคือเร็วที่สุดในชีวิตสำหรับ pace สำหรับ pace สำหรับ 400 เมตรของผมละ 3.28 ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากว่าเฮ้ยผมไม่เคยทำได้อะแล้ว พักอีก 30 วิ heart rate ยังไม่ทันลง โค้ชให้ต่ออีก 400 เมตร 400 เมตรหลังนี้ก็ผมก็วิ่งอยู่ 3.50 นะครับ 3.50 ก็ถือว่า เร็วทำไมผมถึงบอกว่าเร็วเพราะว่า heart rate เฉลี่ยผมอยู่ที่200ถ้วน ซึ่งมันไม่ปกติละ ไป max ที่209นะครับคือแม้ว่ามันฝืนเหมือนจะขาดใจตายแต่คู่นี้มันก็ไม่มีการผ่อนการเบาให้เราว่าเอ้ยจะได้วิ่งช้าได้อะไรได้มันไม่มีคำนั้นอยู่ถ้าท่านแบบ วิ่งช้า pace สุขภาพชมนกชมไม้ช้าในที่นี้คือหมายถึงว่าต่ำกว่า pace 500 เป็นต้นไปเลยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าวิ่งช้ากว่า 500 แล้ววิ่งถนนเนี่ยไม่ต้องซื้อคู่นี้นะครับ ไม่ต้องซื้อไปซื้อ Biospeed 3.0 Pro ดีกว่า คู่นั้นวิ่งช้าได้วิ่ง pace 6 ได้นะครับ คู่นั้นวิ่ง pace 6 ได้สบาย แผ่นเป็นแผ่นไนลอน โฟมเป็น CQT Frame แล้วราคาก็ยังถูกกว่ากันไป1,000ด้วยนะครับ ไปเล่นตัวนั้นชีวิตมีความสุขกว่า ตัวนั้นก็เบามากแล้ว แล้วก็เอาวิ่งใน track ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นแบบคนที่แบบ เป็นขาแรงเนี่ยซื้อเถอะไอ้คู่เนี้ย2,800ดีดีจริงดีดมาก แล้วก็ถามว่าถ้าว่าไม่ได้เป็นขาแรงซื้อได้ไหมซื้อได้คู่นี้เอามา interval แต่ผมเน้นว่าในลู่ยางในสนามกีฬานะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำจะ ลงถนนกับคู่นี้สักเท่าไหร่ ผมว่าวิ่งในลู่ยางจะ มีความสุขกว่า ตรงที่ไม่มันจะ save ขา save เข่าของเรานะครับ เราก็จะเมื่อยๆเท้านิดนึงแต่ว่า คู่นี้ใส่เดินไม่ได้นะครับ ใส่เดินไม่ได้เพราะว่าเวลาเนี่ยจะเห็นไหมว่ามันแหงนขึ้นเลย แล้วก็เอาโซของมันตัวอะไรของมันมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการเดินนะครับ มันเหมาะกับการลง track จริงๆอะคู่นี้ผมว่าลง track ผมนึกออกอีกแล้วกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ควรซื้อนะครับ คือคนที่จะสอบทหารตำรวจนะครับ ที่ต้องทดสอบวิ่ง 1 กิโลเมตร เอานี่เลยคือมันพาคุณไปเกิน limit ร่างกาย เกินความเร็วที่คุณทำได้อะแน่ๆนะครับ ผมว่าถ้าผมซัดกับไอ้คู่นี้น่าจะแบบ3นาที 40 3นาที50ได้มั้ง1กิโลน่าจะทำได้เลยไอ้คู่เนี้ยคือแบบ เฮ้ยมันลากไปเกิน limit จริงๆอ้อเรื่องไซส์ลืมพูดถึงเลย คู่นี้ตรงไซส์ได้นะครับ แต่ผมอยากลดนิดนึง เพราะผมรู้สึกว่า รองเท้าที่เราวิ่งสั้นขนาดนี้เราใส่ให้มันกระชับลงอีกนิดนึงได้แล้วส้นอ่ะมันรู้สึกลอยๆนิดนึงเวลาเราวิ่งนะครับ ผมว่าไอ้ความส้นลอยอ่ะมันมาเหมือนกับFuture คือเป็นแผ่นคาร์บอนแล้ว เวลาเรากดลงมันมีการขืนที่จะดึงลงนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นผมร้อย runner loop นะแล้วก็รัดเชือกแน่นแล้วนะครับ หน้ากว้าง upper นี่คือบาง บางสบายระบายอากาศสุดๆเลย คือเราไม่ต้องพูดถึงแล้วเรื่องการระบายอากาศกับรองเท้าระยะสั้นขนาดนี้มันไล่เบาทั้งตัวดูดิมันไม่มีโครงอะไรตรงไหนเลยเนี่ยมันนิ่มไปหมดเลยนะ เชือกก็ดีตัวลิ้นเป็น Gastex tongue นะครับ ด้านในมีการยึดลงพื้นมาเลย ส่วนของ insole ก็มีการติดกาวในส่วนส้นมามีความ หนาพอสมควรนะครับ ก็ เด็ดคู่นี้ แนะนำว่าถ้าขาแรงไปโดนกันขาไม่แรงก็ไปโดนได้นะครับ เอามาวิ่ง interval เพื่อเสริมสร้างความแรงของเรานะครับ ผมก็ ใช้แค่ใน track พอ <laughs> นะครับ ไม่เอาลงถนนแน่ๆคู่นี้ แต่อาจจะไปลองสักทีหนึ่งสัก 5 โลก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดว่าผมจะแข่ง 5 โล 10 โลจริงๆ ผมก็ไปหยิบ Li-Ning Feidian 3 อีกดีกว่า เพราะว่าผมไปวิ่งคอร์ดพันมาแล้วโคตรมันเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ